ได้เจ้า เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเจ้า คอนโดมิเนียมจะอี้กันแมลงวัน นี่ สวัสดีเจ้าเพื่อนๆบ่ได้ปะกันเมินเลยนะเจ้า พบกันแหมทีก็หน้าหนาวแล้วเจ้า วันนี้เฮาจะจวนมาย่าเมนู หมูแดดเดียวหน้าหนาวย่าไว้กิน ตอนหน้าหนาวกันเจ้า ช่วงนี้แดดดีเป็นพิเศษ บ้านเพื่อนๆหนาวกันหรือยังเจ้า ที่นี่ก็หนาวแล้วนะเจ้า โดยเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงดึกหรือช่วงกลางคืนเจ้า ส่วนผสมหลักของเฮาวันนี้ก็คือ เนื้อหมูเจ้า วันนี้เฮาจะใช้ประมาณสองกิโลเจ้า เนื้อหมูก็เลือกคือมันติดมัน น้อยๆแล้วก็มีเอ็นน้อยๆมันจะล้ำเป็นพิเศษนะเจ้า ส่วนผสม เฮามาพอกันเลยว่าจะใส่เครื่องอะหยังกันพ่อง ขั้นแรกเลยก็มีกระเทียม พริกไทยดำ แล้วก็ฮากผักชี เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำมันทานตะวัน หรือว่าไผจะใช้เป็นน้ำมันงาก็ได้เจ้า ส่วนผสมเคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้ที่ทำให้หมูแดดเดียวของเฮานุ่มแล้วก็บ่มีความแข็งนั่นเองเจ้า ก่อนอื่น เฮาต้องใส่ถุงมือ ถุงมือที่ซื้อมานี่เฮาก็ทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดเรียบร้อยเจ้า เพราะว่าถุงมือนี่เขาจะเคลือบอะหยังมาเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาต้องยะให้มันสะอาดไว้ก่อน เพราะว่าทุกวันนี้เชื้อโรคมันเยอะ สวมถุงมือก่อนเจ้า <laughs> สวม อันนี้นิ้วมาสองข้าง เรียบร้อยเจ้า ลงมือกันเลย เริ่มแรกหั่นหมูเป็นชิ้นๆเจ้า หั่นเป็นชิ้นต่ออี้เจ้า ประมาณนี้นะเจ้า
เราจะหั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด เฮาวันนี้อย่างที่บอกว่าเฮาใช้ประมาณสองกิโลเจ้า ทำไปก็อาจจะมีแมลงวันเยอะหน้อยนะเจ้า แต่บ่เป็นหยัง เราเอาไปตาก แล้วเราก็ทอดน้ำมันเดือดๆฆ่าเชื้อโรคได้เจ้า แต่ระหว่างทำไปเราก็จะไล่ไปด้วย
และแล้วเราก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตำเครื่องกันเลย ขั้นแรกเลย พริกไทยดำ กระเทียม รากผักชี ใส่ลงไปในครกจะอี้เจ้า เกลือ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็ตำ ตำให้มันละเอียดเจ้า
เราจะตำให้มันละเอียด
เรียบร้อยเจ้า ก็จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตักใส่ในนี่เลยเจ้า ไผชอบพริกไทยนักๆก็เพิ่มได้ตามใจชอบเลยเจ้า ตามด้วยเกลือ ใส่ลงไปประมาณสามจ้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาว ประมาณถ้วยเล็กๆมาอี้เจ้า น้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันทานตะวันหรือว่าน้ำมันงาเจ้า ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นงาดำเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า อันนี้ตีว่าปลูกเองเจ้า งาดำเจ้า งาดำตีแม่ปลูกไว้ที่บ้านนี่เจ้า บ่ต้องไปซื้อ บ่ได้ผ่านก๋านสีตวยเจ้า เพราะว่า เฮาเอามาแล้วเฮาก็ใช้วิธีเคาะเคาะเคาะ แล้วมันก็จะเคาะเอาเม็ดมันออกมาเจ้า บ่ได้ผ่านโรงสี คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าอยากให้มันมีสีสันก็สามารถใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานลงไปสักหน่อยก็ได้ มันจะได้สีสันเพิ่มขึ้น คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน สักประมาณสิบนาที ให้พวกซอสพวกเครื่องปรุงมันเข้าแทรกเข้าไปในเนื้อหมู ประเดี๋ยวมันก็จะเสร็จแล้วเจ้า เรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวเราจะ นำไปตาก ในที่ตากที่เราเตรียมไว้เลยเจ้า ประเดี๋ยวแดดจะหมดก่อน อุปกรณ์การตากก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า ก่อนที่แดดมันจะหมด เราก็จะทำการ เปิดอุปกรณ์ ออก นี่มันกันแมงวันดีขนาดเลยเจ้า บ่ว่าแมงวันหัวเขียวหัวดำก็เข้าไปบ่ได้เลยละ นี่เขาก็หนีบตากไปเรื่อยๆเจ้า เราจะตากไปจนกว่าหมูในกะละมังใหญ่ของเขานี่ จะเสร็จเรียบร้อยเจ้า เสร็จเรียบร้อยเจ้า หมูแดดเดียวของเรา แม้แมงวันจะอยู่รอบๆ แต่มันก็บ่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่อย่างใดเจ้า เรียบร้อยเลยเจ้า สูตรนี้ล้ำแน่นอนเจ้า ใผจะไปยะขายหรือว่ายะกินเองก็ ได้เจ้า เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเจ้า คอนโดมิเนียมจะอี้กันแมลงวัน นี่ แมงวันบินอยู่ตั้งนอก จะได้ก็เข้าไปบ่ได้